แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ระทึกไฟไหม้บ้านใกล้โกดังปุ๋ย ต้องเร่งระดมฉีดน้ำหวั่นลุกลามใหญ่โต เกิดเหตุไฟไหม้บ้านอดีตข้าราชการบำนาญ ต้องเข็นวีลแชร์หนีตายออกมาจากบ้านระทึก ต้องเร่งช่วยดับ เพราะบ้านอยู่ใกล้โกดังเก็บปุ๋ย ร้านขายของรองเท้ามือสอง และบ้านเรือนข้างเคียงหนาแน่น เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจโทภาสิทธิ์อินทรรุจิกุล สารวัตรสอบสวนสภ.สูงเม่น ได้รับแจ้งเพลิงไหม้บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้า ซอยข้างโรงงานปุ๋ยประสบวัฒนา หมู่ที่ สี่ ตำบลร่องกาด อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ และที่เกิดเหตุใกล้กับโกดังเก็บปุ๋ย จึงหวั่นว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน ขอให้มาตรวจสอบและประสานรถดับเพลิงด้วย จากนั้นจึงประสานรถดับเพลิงกว่า สิบ คัน จากอบต.ร่องกาด อบต.ใกล้เคียง เทศบาลสูงเม่น และเทศบาลเมืองแพร่ ระดมฉีดน้ำควบคุมเพลิง เนื่องจากเป็นซอยแคบ จึงได้ทำการรีเรน้ำจากรถดับเพลิงที่อยู่ข้างถนนด้านนอก ช่วยสมทบในการควบคุมเพลิง ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ พบว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้เจ้าของบ้านทราบชื่อคือนายวัชรพลวิริยวงศ์ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งป่วยติดเตียง มีนางปทุมวรรณวิริยวงศ์ ภรรยา ซึ่งเป็นข้าราชการครูบำนาญ เป็นคนดูแล แต่มีการช่วยเหลือออกมาจากที่เกิดเหตุได้ทัน เพราะบังเอิญว่าวันนี้เป็นเวรนั่งรถเข็น หากเป็นเวรนอนอาจจะมีการเสียชีวิตขณะเกิดเหตุ มีผู้สูงอายุอยู่บ้านกันสองคน ทรัพย์สินในบ้านเสียหายทั้งหมด ทางนายศิวัฒน์ฟูบิน นายอำเภอสูงเม่น และนายสมคิดยอดสาร นายกอบต.ร่องกาด นำทีมตรวจที่เกิดเหตุเพื่อร่วมสำรวจความเสียหาย เบื้องต้นค่าเสียหายนับล้านบาท และจะได้หาทางให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นต่อไป สำหรับสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เพราะไฟได้ไหม้มาจากด้านบนบ้านที่ไม่มีคนอยู่ เพราะสองตายายมาอยู่ชั้นล่างค่ะ อยู่ชั้น
บอกบอกบอกตั้งไลน์ฝั่งชีแต่พอดีว่าเข้าเข้าไหนก่อนเข้าไหนก่อน เพราะว่ารถรถรถจำค่าอยู่ไรอะ โอ้อยู่ในนี่ เอาอย่าง
เออมันมีคนป่วยด้วยเหรอเขาเอาไปแล้วเหรอ กดตัดไฟหมดแล้วเนาะ
ฮะ
เขานึกว่าร้านปีคอนน่ะ
สวงกันละบ้านนอกไง
เออบ้านสวยเหรอ
เออบ้านนอกพี่สวง
เออ
ไกลนอกตรงนี้
แล้วก็แม่เขาโดยปลอดภัยละ
แม่ปลอดภัยแล้วพี่
อ๋อแกแกป่วยติดเตียงมั้งอะ
พ่อผมครับป่วยที่เตียงครับ
พ่อนะ
พ่อป่วยที่เตียงแต่แม่ผม แกอาจจะเหม่อน้อยนะ
แล้วมันไม่
บรรยากาศล่านะผมบรรยากาศอยู่เวียงฮะ
แล้ว แล้วก็มีไข่อยู่ห้องฮะตอนที่ไม่
ผมอยู่ด้วยแกตลอดอะ
วันนี้เนาะวันนี้อยู่ก็
ไอ้
วันนี้ตัวอยู่ก็วันนี้
วันนี้ผมบรรยากาศครับผมเปิดร้านอยู่ร้านผมร้านไปเวียงนะการมันห้องนะ
มันไฟมันระบบไฟกับน้องนี่เกี่ยวกันนี่
ผมหมูครับเป็นเจ้าผมก็ว่าผมนี้อย่างนั้นนะผมก็แค่พ่อป่าใจกินล่าผมก็บรรยากาศนะ
อืม
ตอนไฟไหม้นี่มีใครอยู่กับเปิ้นสองคนก็เจ้า
ผมมีแกอยู่สองคนเท่าสองคนนะผมก็ไปตอนเที่ยงไปนะ
อืม
แข็ง
อ้อมหายใจได้กับ
ตอนนี้ความตอนนี้คือออกแฟตเป็นตัมไงเจ้า
ออกซิเจนในกระแสเลือด
เออธรรมดาถ้าเขาอิดจริงเขาเขายิงต่ำ
ยาเป็นยังก็
ไป
หน้ามือตาร้าย
ใจสั้นก็ ตอนนี้ใจสั้นก็
บ้าน เอ้ยอยู่อยู่จันหลุมมันก่อน จันหลุมนี่มันเข้าเข้าง่ายง่ายป่า
ดีบ่โดนไฟลวกเนาะ เพิ่นนอนอยู่หลุมเลยเนาะ
โอ้ไปไปไปเอาเขาจะไป
เดี๋ยวกันเปิ้นออกมาที่เก้าม่วงมันก็ไปดึง
นี่ออกมาก่อน
เออออกมา
ป้าก็ไปห้องคนเขาเขาก็เงา ป้าบอกว่าป้าขยันบอกเยอะ
ป้อป้อป้อหมุนล้อรถออกมาคนเดียวเหรอครับ
เออบอกรถเป็นรถใจเดี๋ยวเดี๋ยวจะบ้าน
เออ
ไปนั่งเลย
กูใส่ดีๆนะบุมีอย่างเดียว จะไปโรงพยาบาลก็
บอกไป
ไปแล้วก็ไปโรงพยาบาลก่อนป่ะ
เออไปโรงพยาบาลกันป่ะ
ไม่ใช่เป็นอย่างก็ เป็นอย่างก็คนเป็นอย่าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปบ้านนี่
เออไปบ้านเอาไปไปไปบ้านกับน้องยุ่งบ้าน ไปบ้านเอาไป
ไปอยู่นี่ไป ไปไหน ไปไป
ครับ แต่คนเจ้าของบ้านก็ปลอดภัยดีนะ
ต้นคือควบคุมเพลิงฮือนั่นก่อนนะครับหลังจากนั้นก็คงจะต้องมาดูว่า ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องของท้องถิ่นสามารถที่จะ ดูแล แก้ไขเยียวยาได้ขนาดไหนนะครับ
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
คือณเวลานี้เขายังบอกฟันธงว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรอย่างแต่ถ้าฟังรู้จากคนใกล้ชิดที่เขาบอกว่าได้ยินเสียงไฟมัน ประกายเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอยู่ด้านบน จะได้ให้พิสูจน์หลักฐานเขาได้มาตรวจพิสูจน์โดยละเอียดครับ
เออใช่ใช่